พานาคอตต้ารูปสัตว์ต่างๆ ส่วนผสมนม สองร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร วิปปิ้งครีม เจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร ตั้งไฟอ่อนๆ คนให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำตาล หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม คนให้เข้ากันอีก เติมเจลาติน สิบสี่ กรัม แล้วกรองด้วยกระชอน เทใส่ลงภาชนะแล้วหยดด้วยสีต่างๆ จากนั้นนำไปเทลงแม่พิมพ์ แช่เย็น สามสิบ นาที ทีนี้ก็ถึงคราวตกแต่งเป็นรูปสัตว์ต่างๆกันแล้วล่ะค่ะ จะตกแต่งเป็นรูปสัตว์ต่างๆหรืออะไรก็ได้ตามใจชอบเลยนะคะ เพียงเท่านี้ก็จะได้พานาคอตต้ารูปสัตว์ต่างๆที่น่ารักมากมายเอาไว้ทานเล่นกันแล้วล่ะค่ะ เค้กแมงโก้มูส แป้งอเนกประสงค์ เก้าสิบห้า กรัม น้ำตาล เก้าสิบห้า กรัม ผงโกโก้สีดำเข้ม ยี่สิบ กรัม เบกกิ้งโซดาครึ่งช้อน เกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน พักไว้ ส่วนผสมของเค้กมีกล้วย สี่สิบ กรัม บดให้ละเอียด เติมกลิ่นวานิลา หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำส้ม หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันคาโนล่าหรือมะกอก สี่สิบ มิลลิลิตร นมอัลมอนด์ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิลิตร ตีให้เข้ากัน เทลงในแป้งเค้กที่ผสมเอาไว้แล้ว ผสมให้เข้ากัน จากนั้นเทลงในแม่พิมพ์ เพื่อนำไปอบ ไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ส่วนผสมของหน้าเค้กมีครีมกะทิแช่แข็ง สองร้อยสี่สิบ กรัม ใช้เครื่องตีสักพัก แล้วพักเอาไว้ ส่วนผสมต่อไปน้ำตาล สามสิบ กรัม ผงวุ้น หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำ ห้าสิบ มิลลิลิตร คนให้เข้ากันจนละลาย เทน้ำมะม่วงเข้มข้น สามร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำมะนาว หนึ่งช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน เทลงในครีมที่พักไว้ ตีให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำไปราดบนเค้กที่อบแล้ว นำไปแช่เย็น ช่วงที่แช่เย็นนั้นเราก็จะทำการตกแต่งเค้กโดยการใช้ดาร์กช็อกโกแลต ทิ้งเอาไว้ให้แห้งสักพัก จากนั้นเราจะใช้ดาร์กช็อกโกแลตที่เตรียมเอาไว้แล้วนั้นตกแต่งขอบเค้ก ตกแต่งโดยการโรยถั่วบด และสตรอเบอรี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เค้กแมงโก้มูส เราจะทำเค้กกระถางดอกไม้ ตกแต่งด้วยดอกไม้สดจริงๆ ปาดเค้กช็อกโกแลตเป็นสามส่วน ปาดด้านบน และปาดกึ่งกลาง จากนั้นเราจะปาดด้วยบัตเตอร์ครีมของแต่ละชั้น ชั้นที่สอง ปาดบัตเตอร์ครีมต่อ และชั้นสุดท้าย ไม่ต้องปาดครีมนะคะ จากนั้นเราก็จะตัดเค้กเป็นรูปกระถางดอกไม้นะคะ เมื่อเสร็จแล้วก็จะปาดบัตเตอร์ครีมต่อจนทั่ว ทีนี้เราก็จะมาทำฟองดองหรือการปั้นแป้งนะคะ ตัดเป็นรูปกระถางเตรียมไว้ ตัดเป็นรูปทรงฐาน จากนั้นก็นำแผ่นแป้งฟองดองที่เตรียมเอาไว้ ปิดให้มิด และตกแต่งด้านล่างอีก เมื่อได้แล้วพลิกกลับและวางในจาน ปาดด้วยบัตเตอร์ครีมต่อ ต่อไปเราจะมาทำดินนะคะด้วยโอริโอ โดยใช้เครื่องปั่นปั่นจนละเอียดให้เหมือนกับดิน เสร็จแล้วนำไปโรยที่ด้านบนของกระถาง และที่เหลือก็ตกแต่งด้วยดอกกุหลาบสดๆ หลากสีได้เลยค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันว่าได้เค้กกระถางดอกไม้เรียบร้อยแล้วล่ะค่ะ วิธีทำเค้กเลมอนแบบง่ายๆ ส่วนผสมในการทำตัวเค้ก แป้งเค้กสำเร็จรูป สองร้อยห้าสิบ กรัม ไข่ สาม ฟอง นม หกสิบ มิลลิลิตร น้ำมัน สามสิบ มิลลิลิตร น้ำมะนาว ยี่สิบ มิลลิลิตร เติมด้วยผิวเลมอนขูด สอง ช้อนโต๊ะ ผสมให้เข้ากันต่อ จากนั้นเทลงใส่แม่พิมพ์ แล้วนำไปอบด้วยไฟ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สามสิบ นาที มาทำส่วนผสมของตัวซอสมีน้ำตาล หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม น้ำส้ม หนึ่งร้อยแปดสิบ กรัม น้ำมะนาว ห้าสิบ มิลลิลิตร แป้งข้าวโพด สามสิบ กรัม คนให้เข้ากันด้วยไฟอ่อนๆ จนข้น เทไข่แดงลงไป สอง ฟอง แล้วตีต่อ เติมผิวเลมอนขูด สาม ช้อนโต๊ะ ใส่เนย สามสิบ กรัม คนให้ทั่ว ส่วนผสมต่อไปใช้เนย หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ใช้เครื่องตีจนทั่ว เติมด้วยครีมชีส สามร้อย กรัม น้ำตาลไอซิ่ง ห้าร้อย กรัม ใช้เครื่องตีนิดหน่อย และเติมน้ำตาลไอซิ่งที่เหลือ ตีให้เข้ากันอีกครั้ง เติมด้วยเกลือ หนึ่งส่วนสี่ ช้อนโต๊ะ กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ น้ำส้ม สอง ช้อนโต๊ะ ใช้เครื่องตีให้เข้ากัน เมื่ออบเค้กเลมอนแล้ว ก็จะใช้มีดปาดตรงกลาง ปาดด้วยซอสเลมอนที่เตรียมเอาไว้แล้ว แล้วปิดด้วยเนื้อเค้กเลมอน ปาดส่วนผสมที่เหลือออก แล้วตามด้วยครีมชีสที่แช่เย็นไว้ ปาดจนทั่วเค้กเลยนะคะ รวมทั้งด้านหน้า จากนั้นตกแต่งด้วยเลมอนขนาดต่างๆ เป็นยังไงคะ ง่ายนิดเดียวใช่ไหมล่ะคะ เรียบร้อยแล้ว เค้กเลมอน เรามาทำมูสข้าวเหนียวมะม่วงกันค่ะ ฉีดน้ำมันลงไป เติมด้วยข้าวเหนียวมูนตกแต่งสี สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำมะม่วงเข้มข้น สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาล หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม โยเกิร์ต หนึ่งร้อยยี่สิบ กรัม เติมเจลาติน สิบ กรัม คนให้ทั่วพักไว้ วิปครีม สามร้อย มิลลิลิตร ใช้เครื่องตีความเร็วปานกลาง เทซอสมะม่วงที่ทำเอาไว้แล้วลงไป จากนั้นใช้ไม้พายคนให้ทั่ว แล้วนำมาราดลงบนข้าวเหนียวที่เตรียมเอาไว้แล้ว เราจะมาเตรียมการตกแต่งด้วยมะม่วงน้ำดอกไม้ ใช้ช้อนตักให้เป็นรูปทรงกลม แล้วนำไปตกแต่งบนเค้ก เมื่อตกแต่งเสร็จแล้ว โรยด้วยถั่วเหลืองอบกรอบ ตกแต่งอีกนิดด้วยใบสะระแหน่ เรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนำไปตักใส่จาน แล้วราดด้วยกะทิเข้มข้น มูสข้าวเหนียวมะม่วงก็พร้อมเสิร์ฟแล้วล่ะค่ะ Mango Rainbow Tart ส่วนผสมของข้าวเหนียวใสรุ้งมี น้ำกะทิ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร น้ำตาล หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิลิตร เกลือนิดหน่อย คนด้วยไฟอ่อนๆ จากนั้นนำไปเทใส่ภาชนะ ห้า สี และหยดลงด้วยสีผสมอาหาร ห้า สี คนสีผสมอาหารให้เข้ากับกะทิ จากนั้นนำข้าวเหนียวที่นึ่งแล้วลงไป เท่านี้ก็จะได้ข้าวเหนียว ห้า สีแล้วนะคะ ส่วนผสมต่อไปเนยจืด หนึ่งร้อยสิบสาม กรัม น้ำตาลไอซิ่ง ห้าสิบ กรัม เกลือ หนึ่งส่วนแปด ช้อนโต๊ะ ไข่ หนึ่ง ฟอง กลิ่นวานิลา หนึ่ง ช้อนโต๊ะ แป้งอเนกประสงค์ สองร้อย กรัม ตีให้เข้ากัน และเติมด้วยแป้งที่เหลือ คนให้เข้ากันนะคะ เท่านี้ก็จะได้แป้งทาร์ตแล้ว นำมาตัดเป็นรูปทรงกลม ใส่ลงในแม่พิมพ์ ใช้ส้อมเจาะรูนิดหน่อย นำไปอบที่ไฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ องศา สิบแปด นาที ส่วนผสมต่อไป น้ำมะม่วงเข้มข้น สองร้อยห้าสิบ กรัม น้ำตาล หนึ่งร้อย กรัม ไข่แดง หก ฟอง เนยจืด สองร้อยห้าสิบ กรัม นำมาเทลงบนทาร์ตที่เตรียมเอาไว้แล้ว แช่เย็นไว้หนึ่งชั่วโมง ใช้ที่ตักไอติมตักข้าวเหนียวทั้งห้าสี แล้วนำไปตกแต่งบนทาร์ตได้เลยค่ะ และตกแต่งด้วยใบสะระแหน่ ราดด้วยน้ำกะทิเข้มข้น เพียงเท่านี้เราก็จะได้ Mango Rainbow Tart แบบง่ายๆมาทานกันแล้วล่ะค่ะ